สบายดีสวัสดีค่ะ B P F C ทุกทุกทานทุกคนคะหน,นีเห่ากับพาเจ้าตัวเล็กเนาะไปฉีดวัคซีนจ้าเพิ่นยังนอนปุ้ยอยู่เนาะปบหูซึกเอียงบะหูว่าจะคล้องสิได้เจ็บโต <c oughs> ต้องเตรียมใจเตรียมโตไปแหละแหละทั้งเมย์ทั้งพอเนาะเตรียมไปโอ้ยลูกคอยสไหบยบดีลูกสีเอลบดีอะไรทุกคนคะ่ะเพราะว่าเนื่งจะว่าจะไปฉีดวัคซีนหมอหนัดมน,นีเนาะสวงเสานะคะพ่กกันเอืน่นแกไป วฝ้า่นจิบไห้เป่นเทศนังแล้วเพิดจิบกวีมาให้แต่รถก็ไปแล้วด้วยหญ่นึ่งที่ยงหญ่ใหญ่ลีโมัเสินกอรี่ใหญหงกรถปูนเอเลยเบียบร้อยจ้า สรุปจ้าทุกคนหลัางลังจากมาสรุปสไลด์จ้าเนาะแอบแนมแม่จักหน่อยและะ้วก็นอนสองขางเลยหมอจิ้มไปเป็นได้ห้กากเลยจ้าเขาบ่หายพอแม่จับให้พี่พีพยาบาลเพิ่นจับแทนนะเพิ่นบว้ใจพอแม่ สวัสดีสวัสดีค่ะพีพีซีทุการ์ทเมือ่อวานีมาพอมาพอกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะทุกคนค่ะวันนี้ออนจะมาอัปเดตนอนมือวนีผ่าเจ้าตัวเล็กเนาะไปฉีดวัคซีนมาทุกคนค่ะเนาะคือก่อนจะได้ไปฉีดวัคซีนเขาก็าหนักแทนเมื่อนันเมื่อน,นีเนาะทุกคนก็เลยได้ไปเมื่อนีแล้วพอกะได้ยุดงานเนาะเครื่องมือนะทุกคนเนาะเดี๋ยวก็พ่อเข้าไปนะทุกคนเขาก็เข้ากบถามศักดประวัติเอเอเด็ก แขยังแม่เด็กประธานตชีน,นอฟพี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 พ,พ,พ,พยาบาลเนาะเพิ่น์นอาคือเพิ่นอนันทามอะไรทุกคนแล้วก็ก็เข้อมนเนาะกับปรายุ้งยากอันนี้เนาะไปฉีดวัคซีนอยู่คลินิกเนาะทุกคนคะ่ะอ้อนอันนี้คืออ้อนบริไายนะเพราะว่าฝ่าอ,อน,นะทุกคนตอนนอีา้าฉีดมาเรียบร้อยแล้วเนาะก,กับอ้อนพอมาอ่านเบิ่งเลยก็โอเข้ากันแนะนาว่าฉีดวัคซีนยังแนแล้วก็เฮ็ดค่ะเพิ่นบอกง่าคือเพิ่นก็แนะนําดีเนาะทุกคน เพิ่นแนะนาดีอะีเพิ่นว่าอุ้ยต้องฉีดวัคซีนทันนี้แนะนําก่อนเลยนะว่าแต่เออต้องฉีดวัคซีนในทันในซีเดอร์เด็กอ,อายุประมาณสองเดือนเนาะคนน่ะเองเพิ่นกระสีวัคซีนเพม่อนว่าอ่ากินวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอเนาะอันนี้เพิ่นก็ได้กินเนาะกินไปรเรียบร้อยแล้วที่แรกอ่ะจะให้คุณพ่อเนาะอุ้มและพอพยาบาลเพิ่นกะป้อนนะทุกคนแต่เนื่องจากว่าพ่ออุ้มเกอเกอรเกะๆเพิ่นเลยมะเดี๋ยวพี่จัดการเอง ือเพิ่นธนัทอารีนะทุกคนยอมรับอารีว่าเพิ่นธนัทเลยกะอ่าก็ง่ายคือชินนอกับกการอ่าพะเข้ากับพ่อเด็กร้ายแหละทุกคนเนาะเพิ่นพ่อเด็กร้ายแล้วเพิ่นก็นเลยเห็ดเป็นเบิร์สุย่างเนาะเพิ่นเห็ุเป็นเบิดมาเดี๋ยวพี่จัดการเองแล้วกับอ่านั้นเราก็ออกมเนาะพี่พยาบาลมันกับอกมเลยค่ะปอดให้กินอันนี้คือคือปอดแล้วก็ฉีดวัคซีนเนาะฉีดวัคซีนรวมป้องกันโรคคอตีบบาดะยักแล้วก็ไอกรนแล้วก็ ตับอักเสบบีฮิปแล้วก็กินวัคซีนโรต้าครั้งที่หนึ่งอ๋อก็คือสีดนะทุกคนสีดสองข้างปัจจุบันนี้นอนอยู่ที่แรกอ่ะอ้อนจะไปจับเนาะจับห้อาคุณหมอเพิ่นฉีดหาเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าบ่ตองบ่ตองพ่อแม่ออกไปเดี๋ยวพยาบาลจัดการเองเออทุกคนหลูห่หายเนาะ,ะคือสีดสองขางเนาะแต่ว่า ย่อมลาว่าเพิ่นเห็ดไหวอลีเนาะพยาบาลทังพยาบาลทั้งคุณหมอเนาะเพิ่นจัดการไหวอลีเด็งหน่อยออ,อแล้วเพิ่นกระอุมเอาได้กระเศร้าให้ต้อนอีรและกระเศร้าได้ทุกคนเอออ่อ,อนวะ่ะดีเนาะอาจจะเพิ่นเอาเป็นแหละบาใหนทุกคนคะ่ะเพิ่นอุ่มเป็นนะเพื่นนะเออไม่ร้องแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเออทุกคนคะ่ะเนาะอันนี้คือมาแชร์ประสบก,การณ์หนูซือนะทุกคนแล้วอ่อนเขาไปเบิ่งนเนาะอ๋ออ่อนวะ่ะก็จะมีอ่าเป็นยังไงก็คือ ปิดวัคซีนนอกตั้งแต่สองเดือนนะทุกคนเนี่ยตั้งแต่สองเดือนอ่าสองเดือนสี่เดือนเนาะทุกคนเนี่ยแล้วก็หกเดือนเก่าเดือนหนึ่งปีแล้วก็หนึ่งปีหกเดือนแล้วก็สองปีหกเดือนแล้วก็สี่ปีแล้วก็อ่าสิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปีก็ได้ฉีดแล้วก็สิบสองปีฉันโปะหกกรได้ฉีตบอกบอกอันนั้นมัธยมบอกอันนั้นต์หอมวะเฮียนหอ,ปอดปอดใดปอดใดแล้วนะทุกคน ทางนี้คืออนันตแทนเนาะทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าฉีดแบบได้แบบได้ฉีดเอียงแน่ฉีดจักเดือนจักเดือนนี่เพิ่นกระนาดอีกนะทุกคนลาสู้เพิ่นกระนาดเนาะวัคซีนสี่เดือนเนาะเพินน่นอยากต้ว่ามาให้ตรงเวลาเด้ออย่าลืมเบิ่งเด้อเพิ่นเนาะ,ะทุกคนเนี่ยอ,อ่อนก็นเลยเข้าใจนะทุกคนเพราะมาแล้วมานางมานางแท็กซี่จะมานางแท็กซี่เนี่ยก็จะมีคุณปา่าคนหนึ่งเนาะเพิ่นเก็บเครื่องเก็บของเพิ่นเห็นหน้าอ่อนนะยืนอุ้มลูกดูนะเพิ่นนะ ก็อี้ไปนั่งขนาดขนาดเพิ่นน่ะคุณป่าเพิ่นยังเฮ็ดเบียยเห็ดงานอยู่นะเพิ่นก็นย่งเห็นเห่านะทุกคนเห็นเห็นผกอ่อนยืนอยู่เนาะเพราะว่าจะลัดรถจะจะราจะลัดรถแท็กซี่มาทีทําง,งานเนาะเพิ่นกันเลยเอาเก้าอี้ไหมกอ่อนบอกว่าไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ <im it> เพิ่นก็ย่งเอามาให้นะทุกคน <im it> ที่แหลกอ่ะอ่อนก็นเห็นกล้วยนะเพิ่นอ่อนจะซื้อกินเนาะเพราะว่ามันเป็นตะกินเลยทุกคนเป็นตะกินแห้งกล้วยวีแล้วเส้าหาบาท มีไงพอ่อสุดถ่ายลืมเอามาพอเป็นยังวีเสาหาบาัดลืมยิบมาเห็นรถแล้วก็กวักรถแล้วก็คืนรถเลยอ่ยอนวะ่ะนักอะไรวีสาวจะกินกะคขกกล่วยมิตะนวยใหญ่สุดถ่ายกับลืมเอามามีเสาร์หาบาัดอ่อนว่าเป็นยังดอกเดยวให้ปา่าเรากระขายต่อแล้วไปเลยพอลูกค้าลืมเห็นจังได้ได้มาหอดเครื่องทางเลยอุ้ยลืมกลวยว่ะสัน้น คันว่าก็ล่งงคืนรถนะสิให้เขากลับไปเอาอยู่หรือว่าให้เขาจอดอะไรอย่างไปเอาอยู่อันนี้ขึ้นแล้วหอดหอดอันนั้นร้ายแล้วเนาะสุดท้ายค่ะบบเป็นยังโบได้กินกับโเป็นยังวาได้นี่แล้วเนาะพวก์ทำไปสีดวัซีนส่วนอากาศหนองเขาก็หายยามากนะทุกคนเขาก็หายยาอ่าจ่าลดไข่มากเนาะเขาก็หายกินสองอ่าซองจุดหาเขาว่ะเขากิน2องจุดหาแล้วการแนะนําว่าเอื้อท้า อาลูกไข,ข่คืนกะกินยาเลยเด้อเขาว่าเนาะเขาก็บ,บอกแล้วก็มีคําแนะนำเลยกะมีวันหมดอายุอีังบอกหายเรียบร้อยนะคะเนาะดีที่วันบดได้ใกล้นะทุกคนมนะันไกลๆเนาะนั่งรถไปนั่งรถไปบัเถิงลอยกลับไปกลับมาเอ้ยอาจจะกลับไปกลับมากอาจจะซ่องลอยอะไรเพราะว่าบางครั้งบอบอบ่เถืองนักลอยพกอ่อนก็หายเอย้เอาลอยหนึ่งไปเลยนะนะเพราะว่าเขาเพราะว่า,เพ,า,วาเพิ่งมาท่งเข้าเนาะแล้วแต่นะลูกค้าที่แหลก,ก็เอินแก้ปไปนะ พ่อมากะเอินแท็กซี่มากดีกว่ามันเพราะว่าแท็กซี่ลายนะก็อาจจะบดได้เป็นสอยอันนั้นนี่แหละทุกคนค่ะเนาะก,กะต้องร่อติดตามลูกต่อไปนะเพราะว่าฉีดวัคซีนกับบุเคยคือกันเนาะทุกคนบุเคยว่าเอ้ยลูกฉีดวัคซีนต้องเหตุอีกยังเนี่ยต้องเตรียมตัวจังได้เนี่ยปัจจุบันนี้คือมีแต่หลายๆคนบอกว่าเอ้ยต้องเอาหันเอานีเด้อต้องแบบแต่ว่าได้ย่ามากแล้วตอนนี้ทุกคนค่ะได้ย่ามากแล้วเนาะตอนนี้พ่น,นอนอยู่พน่วงแห้งพอนอนอยู่แล้วกับ ไ้แป๊บเดียวไยตอนฉีดแล้วก็ลังสีแล้วผลกานรับเลยทุกคนคะ่ะรังจากนี้กรสีเป็นจังไงพีเอฟซีซอยในน่านเดอร์จา้าเนาะวาอ่าสีวัคซีนลูกองเดือนนี่เนาะวะเป็นเป็นอาการทังทัทีงทังทางทังทางทางนางางทางางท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 าอทางทางทาางทางอางทางอ้อนาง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 ทางทา่ทางทางทากทาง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 าทงทางงทางงา,าทาททท ในมีลูกเนาะในมีลูกแล้วพาลูกไปฉีดวัคซีนวัคซีนก็ต้องมีอันนั้นอันนี้โอ้โหเขาบอกทุกสิ่งถุกอย่างเลยยอมรับเลยแล้วก็ฉีดวัคซีนแนล่ละก็หายตรงหายมาตรงเวลาเด้อคุณหมอคุณพยาบาลเนาะพีพีเพื่อนใจดีทุกคนเลยจ้าแล้วก็บ,บริการดีเยี่ยมเลยจ้าทุกคนคะ่ะบอตองคัาขอยังคือยังเข้าไปเลยคนกระทามามาทำอะไรคะจังฉันจังสีคือสะดวกสบายแห่งปัจจุบัน คือได้ใส่บริการนอนแต่หัวท้าเขาท้าออนได้่ไปใส่บริการอยู่แล้วเพอจันได้าะวากับไม่เคยใส่บริการก,กันนะตั้งแต่เกิดมาเพราะว่ามาอยู่ไทยเลยนะจนใหญ่จนมีจนม,จนมีลูกมีผัวว่า,วาง่ายคือจนมีลูกมีผัวอะไรทุกคนคะโอเคนอกจก้กสําหรับคิมีออนเองขอตัวลาไปเียงเท่า,ทานเ้เดอร์จ้ะขอขอบคุณนพีเอชซีทรูทานทีลับช่วงลาฟังแล้เป็นกําลังใจให,หายจ้าพอกันใหม่อีพีนะคะสวัสดีค่ะ